Joy to the world, the Lord is come. Let us receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing.
ถูกใจชุดไหนนะคะปรบมือได้เลยนะคะ เลือกซื้อได้เลยนะคะ ที่ประตูน้ำโกเบทาวเวอร์ คู่ที่สองนะคะมาในชุดมาดมั่นยีนสวยเท่ ทรงผมเกศสยอง ยิ้มหน่อยค่ะนางแบบยิ้มด้วยนะคะ นางแบบต้องยิ้มค่ะ มาคู่ที่สามค่ะชุดนี้กิ๊บเก๋ค่ะออกงานทั้งกลางวันกลางคืนได้ค่ะ มาในชุดสีแดงผู้ชายก็ชุดยีนค่ะ น่ารักมากแหมยิ้ม เหมาะกับงานราตรีสโมสรสันนิบาต คู่ต่อไปเลยค่ะโอ้โหตอนนี้เหมาะกับไปอยู่ป่า คาวบอย เลี้ยงหมูเลี้ยงวัว ยิ้มหน่อยครับในแบบเคร่งเครียดมากเลย <laughs> ยิ้มหน่อยลูกจะได้ถ่ายภาพลงเฟซบุ๊ก กิ๊บเก๋มากท่านี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย คู่ต่อไปค่ะมาอีกแล้วค่ะแดงค่ะมงกุฎน้อยแหมมากับหนุ่มมั่นนักธุรกิจพันล้าน ซาลาเปา เดินคู่กับเจ้าหญิง ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบใส่ของเดินธรรมดา ชุดต่อไปนี้เหมาะมากเลยกับเทศกาลงานคริสต์มาส ชุดรับลมหนาวแต่วันนี้ไม่ค่อยหนาวเลย finale ทุกชุดเลยนะคะเนี่ย ยิ้มเลยค่ะยิ้มได้ ยิ้มให้ท่านผู้ชมด้วยเผื่อท่านผู้ชมจะได้ติดต่อไปเดินงานฝังลูกนิมิต ชุดต่อไปนะคะนัก ธุรกิจใหม่แล้วกับหนุ่มไฟแรงมาไม่รอใครรีบเดินจะไปกลับบ้าน มากับสาวนี่นางเอกเรื่องอะไรนะ จะโกเหรอ ชุดต่อไปละนี่มั่น ลูกลื่นแน่มีการปั๊มก่อนมากับ เจ้าอย่าหวัง ผูกเน็กไทไปเลย แล้วก็มากับแบรดพิตต์ ยิ้มหน่อยครับแหมมาดเข้มมากครูสั่งไม่ให้ยิ้มเหรอ นี่มาดูนี่ หวงเยอะหัวกับหัวเยอะหวง มาแล้วนี่คู่แฝดนะคะไม่ใช่ภาพซ้อนอย่าจิ้มตาดูนะเป็นคู่แฝดเตชิตเตชิน เนี่ย หนุ่มมาดคาวบอยโคราชเจ้าของฟาร์มงู นี่ดูซะก่อนกังนัมสไตล์ตัวจริงเสียงจริง เขย่าพุงอะ จ้าบแม่ มาดูสาวน้อยเลยนะคะมุมตัดน้องมุมสุก มากับหนุ่มน้อยคู่เลย น่ารักมาก ชุดอิสราเอล โหขอขอบคุณท่านผู้กองทุกท่านเลยนะเอาชุดมาไม่ซ้ำกันเลยสักคนหนึ่ง L L ของไทยแขกหล่อคนละแบบสวยคนละแบบ ต่อไปนะคะมาหมดแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับแฟชั่นชุดนี้ด้วยนะคะสนใจชุดไหนเชิญเลยนะคะติดต่อตาม Facebook ออนไลน์และตามหน้าหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์เพนสมิธรั้วขาวแดง ไม่ต้องรีบเดินลูกไม่ต้องรีบเดินเดินอย่างมั่นใจ เวทีนี้กองประกวดนี้เป็นของเรา อ้าว จบลงแล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้กับแฟชั่นโชว์ป.1 ห้อง 1ด้วยค่ะ ขอเชิญผู้สื่อข่าวเลยค่ะช่อง 7 ช่อง 3 ช่อง 5 ช่อง 9 ช่อง 11 ไทย PBS และช่องทีวีเสรี ขอเชิญผู้เข้าประกวดเพนสมิธ Shining Star ประเภททีมรายงานตัวด่วนเลยนะคะเพนสมิธ Shining Star ประเภททีมรายงานตัวที่